สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Next Next Channel วันนี้ จะมาเล่าเรื่องผี EP ที่ 1 นะคะ เรื่องนี้ เกิดจากประสบการณ์ของคุณลุงค่ะ คุณลุงในวัยอายุประมาณ 51 ปี มีอยู่วันหนึ่งลุงได้เดินไปกลางทุ่งนา เวลาสักประมาณ สองทุ่มครึ่ง มีฉมวกหาปลาแล้วก็ ตะกร้าใส่ปลา เดินไปพร้อมกับไฟฉาย 1 กระบอก เป็นไฟฉายที่ติดอยู่บนหัวค่ะ เป็นไฟฉายหาปลา ลุงก็เดินเข้าไปใน แปลงนา ซึ่งเกี่ยวข้าวกันหมดแล้ว บริเวณนาก็จะมีน้ำเฉอะแฉะ ขังอยู่ ก็จะมีปลาช่อนปลาหมอ ยังมีอยู่ในนา คืนนั้นลุงก็ ใช้ฉมวกแทงปลา หาไปสักพักหนึ่งก็ได้ปลา หลายตัว เวลาผ่านไปสักครึ่งชั่วโมง ลุงก็เดินไปไกล จากในบ้าน ไกลขึ้นเรื่อยๆ แสงไฟก็ส่อง ไปที่พื้น แล้วก็มองเห็นตัวปลา ตลอด ก็ได้ปลาไปตลอดทาง ขณะที่หาปลาจนเพลินอยู่นั้น ลุงก็เงยหน้าขึ้น แล้วก็ส่องไฟไปในบริเวณไกลออกไปจากตัวที่ยืนอยู่บริเวณนั้น ส่องไปรอบๆตัว สักพักหนึ่งลุงตกใจ มองไปสักระยะประมาณ 500 เมตรได้ค่ะ ลุงก็ต้องสะดุด กับสิ่งที่เห็นตรงหน้า ตอนแรกลุงก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ สักพักลุงก็ตั้งสติและส่องไป ตรงที่เห็นนั้น ไฟ ส่องไปตรง กับสิ่งที่เห็นชัดเจนมาก ลุงถึงกับผงะ สิ่งที่เห็นนั้นคือ เป็นผู้ชาย ร่าง สูงประมาณ 180 แต่ไม่มีศีรษะยืนอยู่ ตรงหน้าลุง แต่ระยะที่ยืนคือประมาณ 500 เมตรจากที่ ลุงยืนอยู่นะคะ ผู้ชายนั้น ไม่มีหัว แล้วก็ยืนอยู่พร้อมกับหิ้วหัวตัวเองอยู่ด้วยค่ะ ค่ะ เท่านั้นแหละค่ะ ลุง หันหลังแล้ววิ่งหนีไม่คิดชีวิต วิ่งมาจนถึงในบ้าน เข้ามาในบ้านก็นั่งตั้งสติอยู่พักใหญ่ แล้วก็เล่าให้หลานชายฟังว่าเห็นอะไรมา คืนนั้น ลุงกลัวมาก ปกติลุงจะเป็นคนไม่ค่อยกลัวผีนะคะ ออกไปหาปลาหาอะไรตอนดึกๆคนเดียว แต่ครั้งนี้ลุงบอกว่ากลัวมาก เพราะที่เห็นน่ากลัวจริงๆ เป็นผีหัวขาดยืนหิ้วหัวอยู่ ลุงก็เล่าให้ฟัง แล้วก็บอกว่าคราวนี้จะไม่กล้าไปหาปลาบริเวณนั้นอีกแล้ว ค่ะ เป็นเรื่องเล่าจากเรื่องจริงของลุงนะคะ ที่ประสบพบเจอกับผี ซึ่งคราวนี้ลุงเห็นชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ได้เห็น แล้วลุงก็บอกว่าทุกครั้งที่เห็นน่ะ มันไม่ชัดขนาดนี้ มันเป็นแค่เสียง และเป็นแค่เงาให้เห็น แต่คราวนี้คือมาเป็นตัวตนให้เห็นชัดเจน แถมยังไม่มีหัว เรื่องเล่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่น่ากลัวมากๆสำหรับหลายๆคนค่ะ ค่ะ EP นี้ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้รับฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปจะมาเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนๆฟังอีก โปรดติดตามและกดถูกใจให้กับช่อง Next Next Channel ด้วยนะคะ เป็นช่องน้องใหม่ ฝากไว้ให้ทุกคนติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง สวัสดีค่ะ